อ๋อเคยออกมาแล้วเอามารีรันอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้เป็นละครไม่หมายถึงว่าต้องช่องแดง ถ้าช่องแดงอ่ะตอนนี้มีอยู่ช่องแดงของช่อง8มีข่าวจับเจ้าคณะวันนี้เหรอไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เรื่องเลยข่าวจับเจ้าคณะอะไร อ๋อใน TikTok ก็มี เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์กำลังเดินคดีอ๋อ ไม่รู้กูไม่ได้ตามข่าวเลยกูก็ไม่รู้เรื่อง เฮ้ย6 โมงจะครึ่งแล้วฟ้าจะตกแผ่นดินจะสวายแล้วเอ้ยจะมืดแล้ว กูยังไม่ได้ปักตะกร้าเลย แล้วกูก็ลืมเอาไว้นี่มา mock up เอามาถือจะได้เบาๆแอดมินปักตะกร้าให้หน่อยจ้า เขาเลยเอามาที่อาจารย์ออกมาพูดตอกย้ำอ๋อ แอดมินช่วยปักตะกร้าหน่อยจ้า ปักยัง ทุกคนอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าทุกคน ขายแบบกระปุกคู่นะจ๊ะ ขายแบบกระปุกคู่ นี่จ้า อันนี้คือหมูทอดจ้าทุกคน หมูทอดจ้าหมูทอด หมูทอดแดดเดียวจ้า นั่งแบบแม่ค้าไอ้นี่เลยอ่ะแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอ่ะนั่งชันเข่าข้างหนึ่ง อันนี้หมวกไอ้สับปะเหร่อก็ให้กูมาไอ้หนึ่ง หมวกมันไม่เหมือนแม่ค้าพ่อค้าเลยอ่ะมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานครัวตื่นทำ อันนี้มันครอบหูอ่ะเวลากูใส่แล้วมันสะท้อนในหูอ่ะ มันกล้อง ต้องอีกอันหนึ่งมันลอยอ่ะหมวกมันลอย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน หมวกเวียดนามช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า โอ้ยร้อน กูอยากได้หมวกเจ๊กอะหมวกเจ๊กใหญ่ๆอะ จะหาซื้อที่ไหน หมวกเจ๊กใบใหญ่ หมวกเจ๊กใบใหญ่ หมวกเจ๊กจะไม่ใช่หมวกเจ EAI นี่ก็จะทันสมัยเกินไปแล้วไม่รู้จักเจ๊กไอ้สันดาน แต่จริตตอแหลทำเป็นไม่รู้จักเจ๊ก รู้จักทุกอย่างตอหลดตอแหลทุกอย่างสารแหน่เรื่องชาวบ้านทุกอย่างแต่ไม่รู้จักหมวกเจ๊ก ทำเป็นพิมพ์ไม่เป็นหมวกเจ แต่จริต199 บาท กดในตะกร้าไงมึงจะสั่งตรงไหนล่ะ มึงไม่แหกตาดูตะกร้าที่เขาปักอยู่หรือไง ดูสิในตะกร้านะ ซื้อตรงไหนหาอะไรก็ในตะกร้าได้ไง เฮ้ยหมวกเวียดนามเก๋ว่ะ มีลายดอกไม้มุ้งมิ้งด้วยอ่ะ
ไม่มีเอาแบบ original สวยแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเอามีใบหนึ่งนะไม่รู้ค่ะ
เอาหมวกเจ๊กสวยอ่ะแต่มันมีดอกไม้ก็สวยดีนะน่ารักดี กูชอบอะไรเพ้นๆลายดอกๆเนี่ย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าทุกคน สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้ง สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าทุกคน หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจากครัวตื่นทำ หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้าครัวตื่นทำจากกดซื้อในตะกร้าเลยเขาเรียกว่าหมวกกุ้ยกุ้ยเล่ยเหรอ กุยเล่ย หมวกกุยเล่ย ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทู ปลาสลิดต้มยำจ้าทุกคนอุดหนุนสินค้าฉันในตะกร้าด้วยจ้า ของอร่อยอร่อยเลยจ้าทุกคน ทุเรียนทอดต้องติดต่อคุณแพรรี่จ้าหมูทอดติดต่อกูจ้า หมูทอดพร้อมรับประทานครัวตื่นทำจ้าทอดเรียบร้อยแล้วสามารถเสิร์ฟถึงบ้าน แดกถึงใจได้เลยจ้า อาเลวเล่เข้ามาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอุ้ยมีแบบมีหมวกเป็นพลาสติกแบบ ที่ไม่ใช่จากเป็นแบบพลาสติกอะ กันน้ำเฮ้ยอันนี้ดีพลาสติก แต่มันก็จะไม่เท่ไง มันจะไม่ได้ มันต้องเป็นแบบสารจักสารอะไรอย่างนี้ อุ้ยนี่ก็เท่ว่ะ อุ้ยอันนี้เจ๋งอะเก๋ไก๋ สไลกูดมากเลย เร็วจ้าทุกคนช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ปลาสลิดต้มยำกระปุกใหญ่ก็มีนะโคตรอร่อยนะมึง อร่อยทุกรสจ้ะสยบทุกคำกลืนจ้ะ ช่วยซื้อด้วยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้ะทุกคนสับปะรดอบแห้ง สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้ะ หมวกกุบละแอ เฮ้ยหมวกกุบละแอก็สวยอ่ะ โอ้นี่มันเป็นหมวกทหารนี่หว่า ทหารเวียดนามหรือเปล่าหมวกกุบละแอ อุ้ยร้านนี้ดีอ่ะมีของแปลกๆเยอะแยะมากมาย หมวกกุบละแอ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งจ้า ใช่ไหม เหมือนฝนจะลงเม็ด หาเร็วจ้าก่อนฝนลงเม็ดช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า เดี๋ยวฝนลงเม็ดแล้วจ้า ลมมา ลมมา ฝนกำลังจะลง ลงมาเลย ลงมาเลยจ้า น้ำพริกจ้าน้ำพริก ทำไมต้องไลฟ์ในนี้ครับ มันก็เป็นเรื่องของกูไหมล่ะแล้วทำไมกูจะไลฟ์ไม่ได้ล่ะกูจะไลฟ์ตรงไหนมันก็ไลฟ์อะกูอยากไลฟ์กูก็ไลฟ์กูไม่อยากไลฟ์กูก็ไม่ไลฟ์ นี่กูยังตอบปานีนะ ถ้าไม่ปานีเนี่ยกูจะบอกว่ากูไลฟ์ให้หมาถาม นี่กูยังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อมึงนะเนี่ยกูบอกเลย นี่เบานะ แต่กูจะแรงกว่านี้ก็ได้นะแต่กูเบา เบาก่อน เบานิดนึงพักก่อน หาเร็วจ้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้า ช่วยซื้อสินค้าทุกอย่างในตะกร้าฉันด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าทุกคน เร็วๆจ้า บ้านพร้อมที่ดิน50ตารางวาที่เปล่า230ตารางวาบัญชีเงินฝากกว่า 400,000 สตคืออะไรวะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นทำเลยจ้า เอาจริงๆกูอยากไลฟ์สดตอนกลางคืนสักวันหนึ่งเหมือนกันนะ บวชเดือนไหนเหรอเห็นพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็ใช่ไงแล้วยังไงอะแล้วมันได้เวลาที่กูพูดหรือยังล่ะ ก็ยังไม่ถึงเวลาที่กูพูดใช่ไหมล่ะกูบอกว่าสิ้นปีนี้ใช่ไหมแล้วมันถึงสิ้นปีหรือยัง ถ้ายังก็แปลว่ากูยังอยู่ไง ใช่หรือเปล่า ผิดตรงไหนเหรอการที่มึงได้ยินว่าสิ้นปีแล้วมึงได้ยินว่าไงล่ะ มึงบอกว่ากูพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วกูพูดถึงตอนแล้วกูพูดถึงปีไหนว่ากูจะบวชสิ้นปีนี้ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วมึงมาทำมาทวงอะไรกูตอนนี้ล่ะ ฮะกูไปติดหนี้ติดสินมึงเหรอ ฮะ ทำไมจะมาขอส่วนบุญกูจะมากอดชายผู้เหลืองกูเหรอกูไม่ให้กอดจากกูตีนดีดทีกูเอาตีนดีดทิ้งจ้า คนอย่างมึงกูไม่ให้กอดจ้า โน่นไปก่อยพวกอารัชชีที่มันพวกสมีโน่น โน่นไปที่มันปราชิกขาดไปแล้วนำไปเกาะมันอาจจะได้พากันลงนรกไปลงเหวไปผู้ที่ไม่ยอมสึกออกจากความเป็นพระไปนะ เชิญจ้า เร็วใจพวกนี้มันจะลงนรกไง มันอุ้ยนั่นไง กาแฟกูเรียบร้อย กาแฟลงเรือ หกหมดเลยจ้าไม่ต้องแดก แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เอากระเดชู่มาของไลฟ์สดกูเนี่ยนะเดี๋ยวสงสัยกูต้องเซตไว้จุดหนึ่งแล้ว กูต้องเอาวางไว้บนเรือไม่ต่อขึ้นและกูเอาผ้าใบคว่ำเลย ถึงเวลา ดูเหลืออยู่นิดเดียวหยิบไม่ทัน ไม่ต้องแดก ประเด็นแดกเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือต้องล้างเรือ อีนี่สำคัญกว่าจ้า นี่เลอะกระเป๋าไปอีก จุ่มน้ำเลยจ้า วิธีการทำความสะอาดที่ดีที่สุดเร็วที่สุดจ้า ดีกว่าเลอะกาแฟจ้า เร็วจะเละเข้ามานะพี่ตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดแพงมาโม่ก็แพงจ้า ซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า แพงแพงก็ไม่ต้องแดกจ้า กูแนะนำให้ แก้วน้ำนะจ๊ะวิธีการที่มึงบอกว่าของกูแพงเกินไปไม่มีปัญญาซื้อแก้วน้ำมาหนึ่งใบ ตักน้ำในบ่อมาจ้า นี่จ้าเห็นไหมเอ่ยตักน้ำจ้วงโป๊ะ นี่จ้าจ้วงน้ำขึ้นมาเลยจ้าตักน้ำในบ่อ แล้วเอาพริกใส่ จะกลายเป็นน้ำพริก กูรับประกันว่าไม่เสียเงินเอาพริกที่บ้านนะเนาะตักน้ำในบ่อมา บ่อแล้วเอาพริกใส่เขย่า ปิดฝาและเขย่าแดก นั่นแหละน้ำพริก water chili ของจริงจ้ะ ภาษาอังกฤษน้ำพริกยี่ห้อนี้เรียกว่า water chili จ้ะนี่ เอาน้ำใส่แก้วเอาพริกใส่แล้วก็เขย่า ประหยัดจ้ะ water chili ของแท้เลยจ้ะ โอเคนะน้ำพริกสูตรนี้สำหรับมึงโดยเฉพาะที่บอกว่าสินค้ากูแพงทำแดกเองด้วยวิธีนี้ที่บ้านมึงจะไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวโอเคนะ โอเคจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นทำจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นทำกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นทำเลยจ้าทุกคนหมูทอดจ้าหมูทอด หมูทอดจ้าน้ำพริกกูเองจ้า น้ำพริกกูเองจ้าทุกคนนี่จ้า น้ำพริกกูจากกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า ตักน้ำก่อนล้างเรือ ล้างเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวท่ามกลางและที่สุดกูค่อยไปตรงชายตลิ่ง ช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ตำเองไหมกูจะเอาเวลาที่ไหนไปตำมึงก็พูดไม่คิด มีเวลาเหรอแค่กูนั่งด่ามึงวันหนึ่งก็หมดเวลาแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งตำน้ำพริกไอ้สันดาน ซื้อเลยจากโกเดตะกร้ากระพริกกระปุกใหญ่ก็มีนะ กระปุกใหญ่น้ำพริกปลาสลิดต้มยำเป็นน้ำพริกแห้ง250 กรัมกดซื้อในตะกร้าได้เลยถ้าน้ำพริกเปียก250 กรัม ในตะกร้าเหมือนกันขายเซ็ตคู่นะ ราคาที่มึงเห็นคือราคาคู่นะ หมูทอดเนี่ยขายถุงเดียวแต่น้ำพริกขาย2ถุง2กระปุก ทุกอย่าง2กระปุกยกเว้นหมูโอเคนะ ช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าทุกคนสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าทุกคน หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานหมูทอดเราทอดแล้วนะจ๊ะ หมูทอดเราทอดแล้วถ้าเป็นสับปะรดอบแห้งกับมะม่วงอบแห้งรสชาติ original ไม่มีน้ำตาลนะ เราเอามาอบเลย เอามาอบเลย หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานนะจ๊ะวันนี้ หมูทอดเราเหลือแค่500 กรัมอย่างเดียวแล้วไม่มี300ไม่มี300 กรัมขายแล้วนะยุบ300 กรัม ตอนนี้จะเป็นน้ำหมูทอดแดดเดียวพร้อมทาน จะเป็น500กรัมเท่านั้น ไม่มี300กรัมอีกแล้วจะเหลือ500กรัม2รสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อม เค็มนัวกับหวานกลมกล่อม500กรัมเพื่อง่ายต่อการทำและง่ายต่อการจัดส่งเราจึงเหลือแค่ชุดเดียว คือ500กรัม เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมเหมือนเดิม เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมเหมือนเดิมโอเคนะ ช่วยซื้อหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานทอดเรียบร้อยแล้วทอดเรียบร้อยแล้ว ทอดเรียบร้อยแล้ว สามารถไปถึงบ้านสึกกดเขาเรียกน้ำเข้าไมโครเวฟ2 นาทีกินได้เลยจ้า ช่วยซื้อสินค้าในกระอูเมื่อยแขนมาก อุดหนุนกูทีเถอะกูเมื่อยแขน ช่วยกูซื้อหน่อยเถอะ ยอดไม่ไปไหนเลยจะค้างอยู่ที่เดิม ยอดขายจ้ะทุกคนมียอดมานิดเดียวเองจ้ะ ขอบคุณมากจ้า เร็วจะเร็วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า กรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะ อีพวกพิมพ์ซ้ำเดี๋ยวเป้วนะจ๊ะอีสันดาน อย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะอย่าลองดีกับระบบนะจ๊ะ เร็วจ้าเร็วนะพี่ตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสามารถกดซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งมี3รสชาติพริกเกลือ original แล้วก็กะปิพริกเกลือ original แล้วก็กะปิจาก3รสชาติทั้งสับปะรดอบแห้งและมะม่วงอบแห้ง สับปะรดเราจำจากสับปะรดภูแลมะม่วงเราทำจากมะม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้าหมูทอดแบบเดียวพร้อมทานจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจากครัวตื่นทำจ้าหมูทอดจ้าหมูทอดจ้าในตะกร้าจ้าในตะกร้าจ้าหมูทอดอร่อยมากจ้าทุกคน หมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมรับประทานเลยไปถึงบ้านใส่ไมโครเวฟ2 นาทีกินได้เลยจ้า ช่องใหม่จ้าช่องเก่าเป้ไปเรียบร้อยแล้วจ้าปัจจุบันนี้เป็นช่องนี้เป็นปัจจุบันจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าโคตรอร่อยจ้าของกูโคตรอร่อยโคตรอร่อยโคตรอร่อยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดแห้งมะม่วงแห้งสับปะรดแห้งมะม่วงแห้งจ้าทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าฉันด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า ช่วยกินด้วยจ้า อร่อยทุกอันกลืนจ้าเต็มตื่นทุกคำกลืนจ้าอร่อยทุกคำกลืนจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า น้ำพริกอยู่ได้กี่เดือนอยู่ได้ตามฉลากในหมดอายุเลยจ้าถ้าไว้ข้างนอกอยู่ได้2 เดือนจ้าถ้าไว้ในตู้เย็นอยู่ได้หลายเดือนเลยจ้าแต่น้ำพริกปลาสลิดแต่ถ้าเป็นน้ำพริกปลาทูกับปลาร้าไปถึงแล้วต้องเอาเข้าตู้เย็นทันทีจ้า อร่อยยันวงการบันเทิงนะเจ้ากูบอกให้ ของกูอร่อยแบบบันเทิงเลยกูบอกเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่ากูเอาไปให้ดาราบ่อยเอาไปให้พิธีกรรายการบ่อยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก จริงอร่อยยันชายแดน ทหารยังบอกเลยน้ำพริกกูแซ่บมาก กูส่งไปบริจาคมา ทหารยังพูดเลยว่าของกูแซ่บ หมูทอดจ้าหมูทอด ช่วยซื้อหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานในตะกร้าด้วยจ้า เริ่มมืดแล้วจ้าทุกคน เริ่มมีความหวาเวเวหวาแล้วจ้าว้าเวแล้วจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนจ๋าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งช่วยซื้อด้วยจ้า หมูทอดมีเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมหมูทอดมีเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมโคตรอร่อยจ้า หมูทอดมีเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมโคตรอร่อยจ้ากดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคน หมูทอดมีหวานเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมขนาดปริมาณ500 กรัมนะจ๊ะ500 กรัมจุกๆใหญ่ๆเลย ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าของอร่อยมากจ้าของดีของอร่อยจ้าถูกหลักอนามัยมีอย.ทุกอันจ้า เริ่มมืด น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งจ้า คูปองใช้ได้ครั้งเดียวเหรอครับไม่รู้เหมือนกันจ้า คูปองไม่ใช่คูปองกูจ้าเป็นคูปอง TikTok จ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าน้ำพริกสูตรไหนเผ็ดน้อยสุดไม่มีจ้าเผ็ดทุกสูตรจ้าไม่อยากกินเผ็ดสั่งสับปะรดอบแห้งกับมะม่วงอบแห้งหรือหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้าทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานซื้อได้เลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าขายของแล้วกูขายมาตั้งนานแล้วจ้า มึงพ่งออกมาจากท้องพ่อท้องแม่มึงเหรอจ้าเพิ่งได้เห็นว่ากูขายของ ฮะ ไปอยู่ในมดลูกไหนมาล่ะข้างซ้ายหรือข้างขวาทำไมถึงได้เพิ่งเห็นกูขายของกูขายของมาตั้งแต่วันแรกที่กูเริ่มไลฟ์สดขายตั้งแต่กูไลฟ์สดสอนธรรมะแล้วจ้ากูขายของมาตลอดจ้า เพิ่งออกมาจากช่องคลอดเหรอจ้า คลำหัวตัวเองซิยังเปียกอยู่หรือเปล่า ถ้ายังเปียกอยู่เช็ดหัวให้แห้งจ้าแล้วตั้งสติว่ากูขายของมาตลอดจ้าไอ้สันดาน โอเคนะจ้า อย่ามาเล่นกับระบบนะจ๊ะถ้าเล่นกับระบบหงายท้องทุกรายนะจ๊ะกูถึงบอกว่ากูไม่เคยกลัวทัวร์ถ้ามึงบอกว่าทัวร์ปากดีกูปากดีกว่าจ้ะ อย่ามาเล่นกับไฟจ้ะ อย่ามาเล่นกับไฟอย่างกูจ้ะไอ้สันดาน ระบบกูตอบกลับอัตโนมัติอย่างรุนแรงนะจ๊ะอัตโนมัติทันทีจ้ะกูบอกเลยว่าถ้ากูพูดเมื่อไหร่เง่ากระดกนะจ๊ะ เร็วจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้ารสชาติเค็มนัวหวานกลมกล่อม หมูทอดแดดเดียวรสชาติเค็มนัวหวานกลมกล่อมซื้อหมูทอดแดดเดียวได้เลยนะจ๊ะก้าทอดเรียบร้อยแล้วจ้าดูชิ้นจ้า ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ทอดแล้วนะทอดแล้วนะทุกคน ทอดแล้วมีอย. มีอย.กระปุกใหญ่ก็มีและผลไม้เรา210 กรัมกระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะ ผลไม้เรา210 กรัมกระปุกแบบนี้เลยนะโคตรอร่อยจ้ะของกูอร่อยจริงจ้ะ หมูเก็บไว้ได้กี่วันครับถ้าหมูแช่ตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์จ้าถ้าแช่ช่องฟรีซเก็บได้เป็นเดือน ถ้าไม่แช่ต้องกินเลยนะจ๊ะเพราะกว่าจะถึงมาหลายวันจ้าสั่งวันนี้ทอดพรุ่งนี้บ่ายส่งเลยจ้า วันนี้กูเข้าไปดูออฟฟิศมานะมึง ดี